ก็ขอกราบกันนะครับ วันนี้มาพบกับเติ้ล THTV กันนะครับผม คือเซิร์ฟเนี้ย ผมเล่นอยู่ดีๆครับ ผมกำลังอัดคลิปอยู่ดีๆนะครับ อยู่ดีๆก็มีคนให้ตังมาเท่านี้นะครับ คนให้ตังมาเท่านี้นะครับ แต่ผมไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรนะ ก็แจกเลยแล้วกัน เดี๋ยวรอติดตามดูเลย ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับเติ้ล THTV นะครับ วันนี้อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ตอนเริ่มคลิปเราพูดอะไรกันไปนะ แล้วเราก็จะทำสิ่งนั้นนะ เราจะแจกเงินคนละ500 ล้านก่อนกัน แล้วก็แจกไอ้อะไรเนี่ย PTS เนี่ย คนละ100 ล้านนะครับ โอเค นี่ครับ แจกครับ นี่ครับ ในเมื่อผู้เล่นใหม่ครับ เขามาเล่นกันเยอะนะครับ เยอะแยะมากครับ เราก็จะให้เขาเลยนะ เราไม่สนหรอกว่าเป็นใคร เราให้หมดครับ ไป เสียงคอมพิวเตอร์อะไรที่ไหนเนี่ย นี่ครับ เขามีตังค์แล้วนะฮะ100 ล้านนะครับ ดูครับ เขามีตังค์100 ล้านนะครับ ให้คนอื่นต่อครับอีก100 ล้าน เฮ้ย บอกไปเท่าไหร่วะ500นี่ เราบอกไป500 ล้านนี่500 ล้าน เอ้า ขาด400อ่ะ บางทีครับ ความจำเสื่อมนะ ไม่ใช่อะไรหรอก ความจำผมเสื่อม โอเค500 ล้านนะครับ และอีกคนหนึ่งครับ ต่อไปเลยครับ ช่วงนี้อยากทำบุญนะ โทษที ช่วงนี้ผมอยากทำบุญ บุญไม่ค่อยมีครับช่วงนี้ ทำบุญสักหน่อย จัดไป พอดีบ้านขายน้ำมันนะ บ่อน้ำมัน บ้านขายบ่อน้ำมัน โอ้โห ตัวเคล ไม่เอาตัวอาร์ ปึ๊บ
Welcome to M Incorporated.
500 ล้านนะครับ
Imagination comes to life.
ดูครับ500 ล้านนะครับ ไอ ETS เนี่ยเอาไว้ที่หลังเลยนะ คนละ100ใช่ไหมผมพูดไว้ บ้านขายบ่อน้ำมันไง ติดรวยไง ตังหมดแล้วจะหนาว เราให้ใครลองดูสิ500และแจกตังค์ไม่พอนะครับผมจะไปบอกที่ลับในเซิร์ฟนี้ด้วยนะ แล้วผมแจกตังค์ให้ทั้งเซิร์ฟหมดแล้วกัน ไม่ว่ากัน นี่คนนี้500หน้ายิ้มกันเลยทีเดียว ยืนแตก ยืน แจกตังค์ให้คนนะใจดีป่ะ ปึ้งอ่ะ500อันนี้คนละ100ครับ เซิร์ฟนี้ครับ คนรวยมาแน่นอนนะ ไม่รวยมาไม่ได้นะไม่รวยมาไม่ได้ ใจปั้มด้วย ไป แจกรัวๆครับแจกรัวๆครับไม่สนครับรัวๆครับ เฮ้ย เอ้าอะไรวะ เฮ้ย มา โอ้โหนายเข้ามาทำไมเนี่ย ผมก็แจกให้คนนั้นเป็นละ200 ล้านกันเลย โอ้ย ไป แจกไป100 ล้าน แจกไปแล้ว เราต้องควรดูชื่อให้ดีนะครับ เผื่อมีคนเข้ามาอะไรอย่างนี้มันจะได้ไม่หลงนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวทำไมครับเขาออกไปแล้วนะ ก็เสียใจกับคนชื่อนี้ด้วยนะครับ ก็ออกไปเองนะผมกำลังแจก เข้าใจไหม คือผมเล่นอยู่ดีก็มีคนให้ผม ให้ผมผมก็ให้ต่อ เขาเรียกว่า งูกินหาง เดี๋ยวคนที่เข้ามาใหม่นะฮะจะได้ด้วย นี่ครับคนนี้คนนี้ปึ๊บเรียบร้อย คนนี้ใช่ไหมที่ยังไม่ได้ มันนี่500เอาไปเลย คือผมไม่ได้เด็กเรียนอะไรนะเขาให้ผมมานะ ผมก็ไม่รู้ผมก็แจกเองไม่รู้สู้ แจกไปแจกไป โหดูเซิร์ฟนี้ครับเซิร์ฟนี้ถึงกันรวยกันเลยทีเดียว อ่ะและต่อไปก็ไปดู ที่ มันอาจ คนอื่นเขาอาจจะรู้กันแล้วก็ได้ นะ แต่คนที่ไม่รู้นี่ก็ดูนะแล้วนำไปใช้นะ ผมอาจจะตายนะเพิ่งมาเล่น
Welcome to M Incorporated,
ผมไม่ได้เซียนนะครับ
imagination comes to life.
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นั่นไงครับ มันยังไม่ทัน พาดคลำก็ตายแล้วล่ะ ผมอ่อนในน้ำไม่ได้เลย อ่ะกลัวว่าคลิปมันจะยาวนะกลัวว่าจะตายรัวๆนะถ้างั้นตัดเลยครับ ตัดไปตอนอยู่หน้าเลยนะ แล้วก็เข้ากันมาได้นะครับเหมือนจะเป็นตู้เซฟนะแต่รหัสอะไรวะ รหัสอะไรไม่รู้นะผมไม่รู้นะ เอาง่ายๆเข้ามาไม่รู้รหัสครับไม่รู้จะเข้ามาทำมืออะไร ถือว่าบอกเป็นที่ลับแล้วกันผมจำรหัสไม่ได้ไม่ใช่อะไรความจำเสื่อม นี่ครับแล้วอีกที่หนึ่งนะครับอีกที่หนึ่ง ดูครับตรงนี้ครับ อีกที่หนึ่งจะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยไม่รู้ทำอะไรได้เหมือนกัน ไม่รู้ทำอะไรได้ แต่มันก็เป็นที่ลับเหมือนกัน นะ นี่ที่ลับนะครับ เอ้าไม่ได้ เป็นที่ลับ ปึ๊บกลับครับ ปึ๊บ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 เดินมาเดินมาอีกนิดหน่อย เอาลุงมานอนอะไรอยู่แถวนี้เนี่ยโอ้ยตายแล้วนี่ครับมาดูครับ นี่กล่องนี้ไม่มีอะไรกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรแต่กล่องนี้ครับปึ๊บนั่นนะ วาร์ปมานะครับ ทุกคนอยากรู้ใช่ไหม หรือว่าใครไม่อยากรู้ก็มีเหมือนกัน ว่าไอ้ PTS เนี่ย มันต้องใช้ในการทำอะไร เนี่ยมันใช้ในการทำอย่างนี้ นี่ครับ ผมไม่รู้ผมมั่วนะนี่ครับนี่ครับมันต้องใช้อย่างนี้ครับนี่มันต้องใช้อย่างนี้ ใช้นี้ สัก 1,000
Welcome to M Incorporated,
ไม่รู้แล้วมันทำไง
where your imagination comes to life.
แสน มันต้องทำไง มันต้องเอาอันนี้ครับ นี่ เลย มันไม่พอได้แค่800เอา100แล้วกัน เซลล์แบบ ปึ๊บ เงินเราจะเพิ่มครับนี่ครับ100เนี่ยได้มาโอ้โหดูครับเพิ่มมาเป็น8เลยนะเมื่อกี้6นี่เหรอ เราเพิ่มมาเป็น8เลยนะ อันนี้ก็ลองเอากลับดูครับ เอา100 ล้านแล้วกัน กดแบงค์เข้าไปปึ๊บ ทำไรวะ เราก็ได้กลับคืนมาครับ เป็น800นะ แค่นี้ครับเกมนี้มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับอยู่ดีก็มีคนมาแจกตังค์นะ มากลับบ้านกันดีกว่า ผมก็เพิ่งมาเล่นเนี่ย ก็ มีคนที่เขาเล่นเป็นนะครับเขาบอกให้มานี่มานี่ตามไปตามไปผมก็ตามไปทุกที่ แล้วอยู่ดีเขาก็แจกไอ้นี่ให้ผมมาเลย ก็ไม่รู้ว่าเขาใจบุญนะผมก็ใจบุญส่งต่อไป คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้นะ ก็นอกนั้นนะครับถ้าอยากรู้ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะ มีอะไรออฟฟิศอะไรหลายอย่างเลย ก็คลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับผม ถ้าอยากให้ผมเล่น เซิร์ฟไหนนะครับ เอา เว็บไว้ คอมเมนต์ไว้เลย คอมเมนต์ไว้เลยแชร์ลิงก์มาแชร์ลิงก์มา เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปเล่นและอัดให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดู และใครที่อยากเล่นกับผมนะก็ เอาชื่อผมไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ชื่อไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับ และถ้าดูครับก็ เอื้อมไปกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ก็ขอลาไปก่อนนะครับคลิปนี้นะ
Welcome to M Incorporated,
ก็ไม่มีอะไรครับแค่
imagination comes to life.
เสียงก็ดังเกิน ก็แค่มาทำบุญนะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ